ใกล้จะถึงวันขึ้นปีใหม่แล้ว หลายคนก็สงสัยว่าทำไมเราต้องสวดมนต์ข้ามปี เพราะเวลาเราสวดมนต์ทำให้ตามอง ปากอ่าน หูฟัง ทำให้เกิดสมาธิ สมาธินั้นก่อให้เกิดซึ่งปัญญา ปัญญาก็จะนำพาชีวิตของเราให้ไปในทางที่ราบรื่น ในทางวิทยาศาสตร์ เวลาที่เราเปล่งเสียงสวดมนต์ เสียงซึ่งเป็นสัมมาวาจา และเป็นกุศลนี้จะทำให้น้ำในตัวเราเอียงโมเลกุล เป็นน้ำที่มีผนึกใส ผิวเราจะใส ใจสว่าง เรียกว่าผิวเปล่งปลั่ง เป็นความงามที่ออกมาจากใจ ยิ่งถ้าเรามีความเข้าใจในบทสวดมนต์นั้นๆ ก็จะยิ่งเป็นการสร้างปัญญาให้แก่ตัวผู้สวดด้วย คำถามว่าทำไมเราต้องสวดมนต์ข้ามปี เพราะช่วงเวลาดีๆก็คือช่วงเวลาของศักราชใหม่ ดังนั้นการสวดมนต์ข้ามปีจึงถือได้ว่าเป็นสิริมงคลต่อการเริ่มศักราชใหม่ และถือว่าเป็นสิริมงคลไปตลอดทั้งปีอีกด้วย การสวดมนต์ข้ามปีถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม และเป็นสิ่งที่ควรปลูกฝังให้กับลูกหลาน ให้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพราะการสวดมนต์จะทำให้เจริญสติ ทำให้จิตใจเกิดสมาธิ จิตใจสงบเป็นสุข ด้วยเหตุนี้เองการสวดมนต์ข้ามปีจึงเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจในวันขึ้นปีใหม่ เพราะนอกจากจะช่วยประหยัดเงิน ช่วยลดอุบัติเหตุ และอันตรายต่างๆ ยังถือเป็นการทำความดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกด้วย จริงๆแล้วจะให้สวดมนต์ที่บ้านก็ทำได้ แต่การสวดมนต์ในสถานที่ที่มีความสุขสงบ รวมไปถึงสวดมนต์ร่วมกับคนหลายๆคน ก็จะมีเหล่าทวยเทพเทวดามาชุมนุมกัน แล้วอวยพรเรา รวมถึงพลังเสียงของการสวดมนต์ของคนหมู่มาก โดยอริยสงฆ์การสวดด้วยความตั้งใจ โดยคนหมู่มาก รวมไปถึงสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และที่สำคัญจะได้มองเห็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ระลึกพระธรรม คำสอน ได้สืบทอดพระพุทธศาสนา ตรงนี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก อยากจะให้ทุกท่านได้สวดมนต์จริงๆ จะสวดมนต์ที่บ้านก็ได้ หรือจะไปวัดที่ใกล้บ้านก็ดี